สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ก่อนอื่นต้องบอกว่าวิวัฒนาการของสไตล์การแต่งตัวในปัจจุบัน มันเปลี่ยนแปลงไปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งตัว วาย ทู เค แฟชั่น street หรือจะเป็นการแต่งตัวสไตล์ boy ๆ กางเกงเอวต่ำ เสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้น กระโปรงสั้น เด็กผู้หญิงสามารถใส่ออกจากบ้านได้ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดอะไร แต่มันจะมีเลเวลของการแต่งตัวหรือภาษาการแต่งตัวเขาเรียกว่า dress code dress code แปลว่ากฎในการแต่งกายสำหรับโอกาสพิเศษต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นงานแต่งงาน งานบวช รับปริญญา หรือถ้าเป็นสถานที่ก็อาจจะเป็นถ้าคุณไปวัด คุณจะต้องแต่งตัวแบบไหน เพราะคุณไปโบสถ์คุณจะต้องแต่งตัวแบบไหน หรือแม้แต่คลับบางคลับในต่างประเทศนะ ที่เป็นแบบระดับบนก็จะมี dress code ด้วย dress code สามารถนำไปใช้ได้ทุกประเทศทั่วโลก เป็นภาษาการแต่งกายที่จะบ่งบอกว่าคุณให้เกียรติเจ้าภาพและให้เกียรติสถานที่ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย dress code จะประกอบไปด้วยการแต่งกายแบบ casual smart casual business casual business อันสุดท้ายคือ formal วันนี้ครูเคสจะพูดถึง smart casual นะ casual คืออะไร casual คือแบบลำลอง คือคุณใส่ชุดแบบไม่ทางการหรือ informal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งคือ smart casual smart casual ประกอบไปด้วยอะไร คือ formal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ informal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือทางการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลำลอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ smart casual คือการแต่งตัวแบบลำลองที่ดูสุภาพเรียบร้อย แล้วมันเป็นแบบไหน เดี๋ยววันนี้ครูเคสจะมาทำให้ดูนะ อย่างลุคนี้ที่ครูเคสใส่ก็จะเป็นเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกับกางเกงยีนทรงมารีนสีฟ้า ถ้าในโจทย์ที่คุณจะต้องแต่งตัวเป็น smart casual look คุณสามารถใส่ชุดแบบนี้ได้ไหม คำตอบคือได้ เพียงแค่คุณจะต้องปรับอีกนิดนึง อย่างแรกเลยครูเคสจะใส่เสื้อ tuck in เข้าไป เรียก full tuck in ละ เปลี่ยนรองเท้าจากหูหนีบเป็นรองเท้า white sneaker ต่อมาครูเคสจะเพิ่มเป็น blazer เท่านี้เอง คุณสามารถได้ smart casual look แบบง่ายๆกับเสื้อผ้าชุดเดิมๆของคุณ อย่างในลุคที่สองครูเคสใส่เป็นเสื้อยืดแขนยาวคอกลมลายขวางกับกางเกงขายาวคลาสสิกสีดำ ซึ่งในลุคแบบนี้ถ้าครูเคสใส่อยู่แถวบ้านกับรองเท้าแตะก็ดูโอเค แต่ถ้าเกิดคุณต้องการจะไปในสถานที่ที่เขาบอกว่า dress code เป็น smart casual คุณสามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้ได้ แค่คุณเปลี่ยนรองเท้าให้เป็นรองเท้าส้นสูง หรือรองเท้าที่ดูมีความเป็น feminine หน่อย ดูลงตัวมากๆ หรือถ้าใครอยากจะใส่เป็นรองเท้าผ้าใบ ลุคแบบนี้กับผ้าใบ แล้วเพิ่ม layer ด้วยสเวตเตอร์ ถ่ายรูปออกมาก็จะดูเก๋แน่นอน แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าเสื้อผ้าแบบไหนเหมาะสมกับสไตล์ Smart Casual โอเคบอกแบบนี้ดีกว่าว่าเสื้อผ้าที่ไม่ควรใส่ เช่น เสื้อกล้าม ใส่เดี่ยว กางเกงขาสั้นมากๆ กระโปรงสั้นมากๆ กางเกงยีนเอวต่ำ กางเกงยีนขาดขาด เสื้อผ้าที่เห็นชุดชั้นในไม่ว่าจะเป็นซีทรูหรือจะเป็นกางเกงที่เอวต่ำมากๆ แล้วเห็นเป็นเหมือน underwear กางเกงในโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ก็พับเก็บไว้ก่อน แล้วเวลาที่คุณไปเที่ยวทะเล หรือไปเที่ยวกับคนใกล้ชิดสนิทสนมในที่ที่มันไม่ได้มี dress code คุณก็สามารถหยิบมาใส่ได้ แต่ Smart Casual Look ก็อยากจะให้ทุกคนนั้นเข้าใจเป็นภาษาเดียวกัน คือภาษาสากล สิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เป็นกฎกติกาที่เคร่งครัดนะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นในการที่คุณจะสามารถมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันส่งผลอะไรกับชีวิต แต่ครูเคทอยากจะบอกแบบนี้นะว่า เมื่อคุณได้เรียนรู้เรื่องการแต่งกาย คุณนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคุณ มันเป็นการที่คุณเรียนรู้ในการรู้จักรักตัวเองให้เป็นและให้เกียรติตัวเอง และมันเป็นภาพสะท้อนและมันเป็นภาษากายที่คุณแสดงออกไปว่าคุณกำลังให้เกียรติสถานที่และผู้คนที่คุณพบเจอ